สวัสดีครับทุกคนวันนี้เอานะครับ วันนี้ มาเจอกันนะครับจะนอกเรื่องกับการกินอาหารนิดนึงนะครับวันนี้ผมจะมา ในงานของอสมนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการ เข้าแอป Smart อสมนะครับสำหรับอสมท่านใดที่เข้าไม่ได้นะครับ ที่มีปัญหาการเข้าไปทำรายงานไม่ได้นะครับ วันนี้เราจะมาสอนนะครับมาสอนมาสอนการเข้าสอนวิธีแก้ไข ว่าทำยังไงให้เข้าได้นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ ไปครับ เอาละครับเราจะมาเริ่มต้นเลยนะครับสำหรับอสม ที่เข้าไม่ได้นะครับ ที่เข้าไปในระบบ สมาร์ทอสมไม่ได้นะครับ ให้กดเข้าไปที่สมาร์ทอสมเลยนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นหน้านี้นะครับสมัครใช้บริการกับเข้าสู่ระบบนะครับ ถ้าคนที่ยังไม่เคย เข้าสมัครไปในระบบนี้นะครับสำหรับอสมใหม่นะครับอสมที่ยังเข้าประมาณได้สักปีนะครับ ไม่ถึงสองปีอย่างผมเนี่ยอย่างผมนี่ปีกว่าเกือบสองปีนะครับผมจะได้ทำเอ่อจะได้สมัครตั้งแต่ แอปอสมครั้งแรกแล้วครับใครที่ยังไม่เคยเข้าสมัครในแอปอสมครั้งแรกนะครับต้องเข้าไปสมัครใหม่นะครับ เข้าสมัครใหม่ก่อนนะครับ ที่สมัครใช้บริการเนี่ยนะครับ มันก็จะมี ให้ นะครับ กรอกเลขบัตรประชาชนนะครับคำนำหน้าชื่อนะครับนะฮะนายนางสาวเนี่ยครับ แล้วก็ชื่อสกุลนะครับ เลือกเพศนะครับเบอร์โทรนะครับ ลองกรอกเข้าไปดูนะครับอันนี้ผมกรอกไว้แล้วนะครับ สำหรับอสมเก่านะครับ ที่เคยเคยใช้อสมสมาร์ทอสมอันแรกไปแล้วนะครับ มันจะมีชื่อในระบบอยู่แล้วให้กดเข้าสู่ระบบเลยนะครับกดไปที่เข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็กดเลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลักนะครับ กดไปนะครับกดไปเลยเลยเลยครับแล้วก็จะมีรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านนี้ ผมจำไม่ได้นะว่ามันจะเป็นจากรหัสผ่านเดิมหรือเปล่าแต่ให้ใช้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับลองกดดู นะครับ ถ้ากดไปแล้วเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้ของผมเข้าได้นะผมก็เลยไม่กดให้ดูถ้ากดไปแล้วเข้าไม่ได้นะครับ เข้าไม่ได้ มันจะเด้งกลับมาครับจะเด้งกลับว่าเหมือนกับรหัสไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยครับ ให้กดเข้าที่แจ้งปัญหาใช้งานนะครับกดเข้าไปเลย นะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้ เปิดไลน์ ครับ อนุญาตอ่ะ นะครับมันก็จะขึ้นมาที่หน้าไลน์นะครับแบบนี้นะครับ ให้ เพื่อนๆอสมทุกคนนะครับกดไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับ ไปฮะเนี่ยฮะก็จะเขาก็จะส่งข้อความมานะครับ สวัสดีนะครับ คุณแม็ก hello อ่ะ ผมก็จะกลับไปที่ไลน์ กลับมาที่หน้าไลน์นะครับแล้วเข้ามาดูนะครับ มันจะขึ้นเป็นหน้านี้นะครับ ถ้าใครนะครับ เข้าไม่ได้นะครับ ให้กด เนี่ยครับช่องบนนะครับ ตรงที่ขอรหัสผ่านหรือแก้ไข รหัสผ่านใหม่นะครับให้กดเข้าไปเลยนะครับ ให้กดเข้าไปเลยครับแล้วกดอนุญาตเลย นะครับ กดอนุญาตเสร็จนี่ฮะมันก็จะขึ้นอย่างนี้ครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนครับให้กรอกเลข บัตรประจำตัวสิบชา บัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักของเรานะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วแต่ครับนะสิบสามหลักนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้คือสมมุตินะครับ กดสิบสามหลักเสร็จปุ๊บ แล้วเรากดรหัสผ่าน นะครับ รหัสเดิมครับใช้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับจำง่ายดีสองสามสี่ห้าหกนะครับ แล้วก็ยืนยันเหมือนกันครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับแล้วกดบันทึกเลยครับ กดบันทึกไปเลย นะครับ กดบันทึกเสร็จ เอ่อ รู้สึกว่ามันจะมีให้ขึ้นตกลงหรือยังไงนะครับแล้วกดทีนะครับคือกดบันทึกไปแล้วครับเขาจะรับรู้แล้วเราออกเลยครับ เราออกเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ถามว่าดีไหมอ่ะผมว่าทีหลัง เพราะผม ไม่มีปัญหาการผ่านเข้าไปนะครับ กดบันทึกลงไปนะครับ เมนูก็จะบันทึกเราก็กลับ ไปที่หน้า Smart อสมใหม่อ่ะแล้วเราก็เข้า มาใช้ใหม่นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดรหัสบัตรสิบสามเอ่อกดรหัสบัตรประชาชนสิบสามหลักเสร็จแล้วนะครับก็กดรหัสผ่านตัวเองนะครับ กดรหัสผ่านอันนี้ คือเป็นรหัสผ่านที่ ถ้าคนที่สมัครไปแล้วนะครับเป็นรหัสผ่านเก่านะครับรหัสผ่านครั้งแรกนะครับที่คุณสมัครเอาไว้นะครับ ของผมมันจะเป็นนี่นะฮะสองห้า สองห้าสี่เก้านะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ อ่าพอมาถึงตรงนี้นะครับ สมมติว่า ใช้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกกันอยู่นะครับ ก็จะใส่แบบเดิมก็ได้นะครับ จากที่รหัสข้างหน้านะจะใช้ตัวเดียวกันก็ได้หรือว่าจะตรงนี้ถ้าเข้าตรงนี้จะเปลี่ยนก็ได้นะอันนี้ผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนเป็นแปดเก้า ห้าหก แปดเก้า นี่ครับ ยืนยันอีกครั้งนะครับ แล้วก็จะเข้า นะฮะมันก็จะเข้าได้นะครับ ก็ ลองกันดูนะครับ ว่า เข้าได้ไม่ได้ยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าได้ ก็โอเคนะครับแต่ถ้าเข้าไม่ได้ นะครับให้แชท มาใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผม จะ บอกอีกทีนะครับว่าติดขัดตรงไหนนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ สำหรับแค่นี้นะครับ ถ้าถูกอกถูกใจยังไง ช่วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้ว คลิปหน้านะครับ ผมจะมาทำวิธีการ ทำนะครับ รายงานนะครับ แบบสอบถามพฤติกรรมสุขภาพนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม